ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร ของข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดจงรับภัตตาหาร เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย หนึ่ง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ถวายแด่หลวงปู่สุธี วชิรมโน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่แม่ทุมมา ท้าวไม้สน คุณยายตวน ตาเสา ท้าวไม้สน ปู่โทน ย่าริน บ่อสุข พ่อบัวรี แม่นวล ทองเลิศ ปู่พวง ยายผาย หินเพชร ตลอดทั้งญาติญาติทั้งหลาย ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ที่เอ่ยนามก็ดี ไม่ได้เอ่ยนามก็ดี ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร มนุษย์อมนุษย์เป็นต้น ด้วยบุญกุศลนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ อ้าว บูชาเนาะล่ะเนาะ โอ้ จะได้ให้ผู้กอบเพิ่นใส่ไปปฏิบัติธรรม พอดี พอดี เอาไปทางหั้นซะก่อนนะ อันนี้ศิลานิยมอยู่บ่นี่ แม่นอยู่บ่
ถังถวายเลยดีกว่าค่ะหลวงตาค่ะ
เดี๋ยวเด้อ เอาจังซี่ล่ะเบิ่ง
อันนี้
เอาแมว พิจารณา ถวายครูบาอาจารย์ บูชาเนาะล่ะเนาะ เอามาทางนี้ล่ะ นะ ถวายท่านครบซะก่อนล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว มาหา ปิดบ่นี่ ญาติพี่น้องทั้งหลายผู้บูชาบวรพุทธศาสนา ถวายต้นปัจจุปัจจัยบำรุงบวรพุทธศาสนาเด้อ เฮ็ดหยังล่ะ บำรุงบวรพุทธศาสนาเนาะ อ้าว สาธุพร้อมกันเด้อ หนึ่ง สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ เอาไปเพิ่นไปเก็บโลดเท่านั้นเนาะ <laughs> อ้าว ถวายภัตตาหารแล้วบัดนี้ ยกพระภัตตาหารถวายครูบาอาจารย์ แล้วก็ตลอดทั้งแม่ชีแม่พราหมณ์เด้อ ท่านถวายแล้วเราเอิ้นเอาได้ละ บอกได้
อันนี้เหรอครับ
ฮะ
อันนี้ครับ
ฉันอยู่นี่อยู่บ่